ก็มาสวัสดียามเย็นครับ เนี่ยไม่มีเวลานะครับผมไม่ค่อยมีเวลา ก็ นำหลานเจ้าแสนกลนะ ชุดนี้นะครับผม จะมืดๆนิดนึง นะครับ ชุดนี้ก็เป็นแสนกลแดงหล่อเขาลุยลั่นนะครับสายพ่อนะครับ อันนี้สายแม่จะเป็นอินทรีแดงปาปิยองนะครับ อาทิตย์ปีใหม่เพชรดำนะฮะ ก็มีตัวผู้หลายตัวนะครับชุดนี้นะครับ คู่ละ สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับชื่นชอบก็ทักได้นะครับผม เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก สี่ แปด หก ห้า สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็แอดตามเบอร์ได้นะครับผม ถ้าแพงไปก็ผ่านก่อนนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับผม สนใจทักโทรหาได้นะครับ ขอบคุณครับ